สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องกะอยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อพี่น้องสาวหม่องกันย่างมาเลาะเล่น สาวหม่องมาหาญาติพี่น้องอยู่แถวนี้มาสไตล์แบบว่าเซ่อๆนะพี่น้องเฮ็ดผมเป็นลอนๆนะจ๊ะแต่มันบ่เป็นลอนมันเป็นมุนๆนะพี่น้อง เป็นลอนมันเป็นมุนๆนะพี่น้อง เฮ้ยนี่ ข้างวิวแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ยเบิ่งผมสาวหม่อง มันลมมันฟูพี่น้อง ทิวทัศน์สวยๆ กะมาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ พูนทั้งพูนเห็นภูเขาอยู่ไกลๆอยู่พี่น้องก็จะเป็นเขาเขียว เขาเขียวแถวอีหยังพี่บินแถว สนามยิงปืนติ สนามยิงปืนเขาเขียว อันนั้น อัน ฟังทั้งนั้นก็สิเป็น เขาน้อยๆนะพี่น้องเขาวัดคีรีวงศ์ อยู่ไกลฝั่งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลย จังหวัดนครสวรรค์เด้อจ้าสาวหม่องมามื้อนี้ ก็พาพี่น้องก็สิเลาะเบิ่งธรรมชาติแถวนี้ละจ้า อันนี้ก็เป็นแคมป์ฝั่งน้ำพี่น้องแคมป์ยาง แคมป์ยางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งมื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องบรรยากาศดีดี พู้นน่ะเขาเจ้าขี่เรือ เขาเจ้าขี่เรือหาปลา อ๋อเบิ่งเหยี่ยว ชึบ มีห้องน้ำแบบสีน้ำพี่น้อง สาวหม่องกำลังเคยเห็นห้องน้ำไอ้ที่ว่าเนี่ยจ้ะ แม่นห้องน้ำสาธารณะบ่ โอ้ใช้งานได้บ่
ได้
ห้องน้ำข้างแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง หม่องหั้นสาวหม่องบ่แน่ใจว่าเป็นอีหยังเขาเอิ้นว่าอีหยังก็บ่ฮู้ หรือว่าเป็นปากแม่น้ำก็บ่ฮู้ที่ว่าแม่น้ำไหลอันมาใส่แม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้องเป็นปากแม่น้ำจักแม่น้ำอีหยังก็บ่ฮู้ สาวหม่องถามแฟนว่าอันหม่องนี้มันเป็นเกาะกลางเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาก็แล่นอีกเส้นหนึ่งคือกันเด้มันเป็นเกาะกลางนะพี่น้อง เกาะกลางแล้วก็โค้งมาทั้งพูนทั้งพูนแล้วก็ออกหม่องหันนะออกหม่องอัน เรือสีขาวๆนะเรือแพนะพี่น้องพุ่นนะ นี่จ้ะทั้งพุ่นนะ พุ่นนะมา อันนั้นก็เป็นปากแม่น้ำจ้ะเป็นเรือแพหลังคาสีเหลืองๆนะจ้ะ หม่องนี้ก็เป็นหม่องย่างชมวิวรับลม เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้องมื้อนี้กะบรรยากาศกะอึมครึมดี บ่ฮ้อน ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านค้าร้านขายตลาดขายของขายเครื่อง ขายหยังต่างๆ ก็จะมีคนมาช้อปปิ้งอยู่พี่น้อง ครั้งแรกของเอ้ยบ่แม่นครั้งแรก ครั้งที่สองของสาวหม่องที่ได้มาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เนาะจ้ะ แบบมาก็มาหลายครั้งอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่ได้มาแบบในตัวเมืองละจ้ะแต่มื้อนี้สาวหม่องก็ได้มาในตัวเมืองเนาะมีโอกาสได้มาก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ทุกคนสาวหม่องกำลังสังเกตเห็น อันหม่องอีหยังโค้งๆนี่สาวหม่องก็บ่ฮู้เด้อบ่ฮู้ชื่อเนาะพี่น้องจ๋าสาวหม่องก็มาด่วนๆเลยบ่ได้ศึกษานะจ๊ะก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าผู้น่ะมีเพิ่นขึ้นไปนำพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิซูมให้เบิ่ง มีคนขึ้นไปย่างได้นำ พี่น้องเห็นว่าจะเพิ่นขึ้นไปได้นำเด้ หรือว่าจะเป็นหม่องท่องเที่ยวเป็นจุดชมวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้ นะเห็นคนย่างใต้เทิงหันอยู่ หม่องโค้งๆพุ่นก็ย่างขึ้นได้ พี่น้องผักเกษตรเป็นตาเอาไปแจ่วอันตำบักหุ่งเถอะจ้าผักเกษตรหน่วยอ่อนๆเลยกำลังเป็นจ้ะพุ่นน่ะ ยอดก็อ่อนพี่น้องเป็นตาแจ่วตำบักหุ่งแท้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่จ้าที่สาวหม่องนำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะสาวหม่องกะบ่ได้ย่างเลาะไปไสไกลดอกพี่น้องกะมาธุระปะปังก็เลยมาแวะเบิ่งซื่อๆดอกจ้าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศข้างฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะให้พี่น้องได้รับชมกันจังหวัดนครสวรรค์เด้อพี่น้อง บรรยากาศก็ดีหลายมื้อนี้ คลิปนี้สาวหม่องกะฝากไปนำเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำเด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เว้าก็เว้าลิ้นพันกัน
ไปดูเรือข้ามฟาก
เพิ่นกำลังสิข้ามฟาก เป็นท่าเรือพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า